สวัสดีครับ วันนี้ครูเอสจะมาแนะนำคอร์สออนไลน์คอร์สใหม่เลยของครูเอสนะครับผมเป็นคอร์สที่มีชื่อว่า Stretch and Strength นะครับผมอ่าคอร์สนี้เนี่ยจะโฟกัสไปที่การยืดยืดกล้ามเนื้อนะครับผมอ่าแต่ชื่อคอร์สจะบอกว่าเป็น Stretch แล้วก็เป็น Strength เนาะหมายความว่าเรามีสองอย่างควบคู่กันไปเลยนะครับหลายคนจะเข้าใจว่าการความยืดหยุ่นกับความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นสิ่งที่อยู่ขั้วตรงข้ามกันนะครับผมถ้าเรากล้ามเนื้อเราต้องการความยืดหยุ่น สร้างความยืดหยุ่นเยอะๆเนี่ยจะสูญเสียกำลังความแข็งแรงไป หรือว่าถ้าเรากล้ามเนื้อเราสร้างกำลังความแข็งแรงไว้เยอะเนี่ยเราอาจจะสูญเสียความยืดหยุ่นไป หลายคนจะยังเข้าใจว่าเป็นแบบนี้อยู่ แต่จริงๆแล้วเราสามารถมีสองอย่างควบคู่กันได้นะครับผมอ่ามันจะคู่ได้ไงมันเหมือนไปคู่ตรงข้ามกันเลยเนาะนะครับผมจริงๆเราสร้างได้ครับผมเพราะจริงๆแล้วร่างกายเราก็ต้องการทั้งสองอย่างคู่กันนะครับผมเราไม่ได้อยากจะแข็งแรงอย่างเดียวเราก็ไม่ได้อยากจะยืดหยุ่นอย่างเดียวด้วยเราต้องการคู่กันนะครับผมเราต้องการทั้งความแข็งแรงความยืดหยุ่นควบคู่กันไปนะครับเราจะมีวิธีสร้างมันอย่างไรแล้วจะเหยียดยืดกล้ามเนื้ออย่างไรให้มีประสิทธิภาพสูงสุดโดยที่ไม่สูญเสียความแข็งแรงไม่สูญเสียกำลังของกล้ามเนื้อไปด้วยมันมีวิธีนะครับผมซึ่งเดี๋ยวเนี่ยวันนี้เนี่ยจะมาค่อยๆพูดถึงไปทีละประเด็นทีละประเด็นนะครับผมซึ่งเรื่องแรกที่อยากจะพูดถึงเลยเนี่ยเป็นเรื่องของตัวหนึ่งที่เป็นอุปสรรคทำให้เรายืดกล้ามเนื้อได้ยากมันมีตัวอะไรที่ขัดขวางการยืดยืดกล้ามเนื้อของเราอยู่นะครับผมตัวหน้าเป็น reflex ตัวหนึ่งที่มีชื่อว่า stretch reflex ครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยครับ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับว่าทำไมการเหยียดยืดกล้ามเนื้อมันถึงเป็นเรื่องยากครับการที่การเหยียดยืดกล้ามเนื้อมันทำได้ยากก็เพราะว่าร่างกายมี reflex ตัวหนึ่งคอยต้านการถูกยืดอยู่นะครับก่อนอื่นเรามาพูดกันก่อนว่า reflex คืออะไรนะครับ reflex เป็นปฏิกิริยาของร่างกายที่เกิดขึ้นที่ตอบสนองต่อสิ่งกระตุ้นอย่างใดอย่างหนึ่งที่เข้ามากระตุ้นเนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่เกิดขึ้นต่อสิ่งกระตุ้นนั้นโดยอัตโนมัติโดยไม่ผ่านกระบวนการประมวลผลกระบวนการคิดของสมองสมองไม่ต้องสั่งการนะครับมันมีปฏิกิริยานี้ เกิดขึ้นเลยต่อต่อสิ่งกระตุ้นนั้นเช่น eye blink reflex หรือ reflex การกระพริบตาเวลามีอะไรปัดผ่านหน้าเรา เราจะกระพริบตาโดยอัตโนมัตินะครับเพื่ออะไรเพื่อป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับดวงตาของเรานั่นเองนะครับอันนี้คือเกิดอัตโนมัตินะครับฟึบปัดผ่านกระพริบตานี่คือ reflex นะครับ reflex อื่นๆในร่างกายเช่น knee jerk reflex นะครับเช่นเวลาเอาค้อนมาทุบที่หัวเข่าหน้าแข้งเราจะกระเด้งขึ้นมานะครับ ตอนเด็กๆใครอาจจะเคยได้เรียน เกี่ยวกับ knee jerk reflex อันนี้มีการทดลองทางวิทยาศาสตร์ ก็จะได้ก็จะได้ทดลองว่าเอาค้อนมาทุบที่หัวเข่าแล้วหน้าแข้งกระเด้งขึ้นมา อันนั้นก็เป็น reflex ตัวหนึ่งเหมือนกันเกิดขึ้นอัตโนมัติ อันนี้เป็น reflex ที่ไม่ได้มีประโยชน์อะไรนะครับ แต่มันเป็นสิ่งที่ติดตัวเรามาแต่เดิมแต่แต่แต่กำเนิดนะครับ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นโดยไม่ผ่านการกระบวนกระบวนการประมวลผลของสมองนี่คือ reflex นะครับ ทีนี้การเหยียดยืดกล้ามเนื้อก็มี reflex ตัวหนึ่งคอยต้านอยู่นั่นคือ reflex ที่มีชื่อว่า stretch reflex นะครับ stretch reflex คืออะไร stretch reflex คือ reflex ที่ เวลากล้ามเนื้อจะถูกกำลังจะยืดกำลังจะถูกยืดเนี่ยมันจะเกร็งต้านทำงานเกร็งต้านขึ้นมาทันที เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติไม่ผ่านการคิดการประมวลผลของสมองเลย นั่นคือ stretch reflex นะครับทำไมต้องมี stretch อ่า stretch reflex นะครับต้องบอกก่อนว่ากล้ามเนื้อเนี่ย มันเป็นอ่ามันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะเกร็ง มันไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อจะยืด กล้ามเนื้อสร้างขึ้นมาเพื่อถูกเกร็งและกล้ามเนื้อกลัวการถูกยืดครับทำไมมันต้องเกร็งเพราะเวลากล้ามเนื้อเกร็ง ข้อต่อจะขยับได้ เกร็ง ข้อต่อก็จะขยับนะครับทำให้ร่างกายเคลื่อนไหวให้ร่างกายขยับได้เป็นฟังก์ชันการทำงานของกล้ามเนื้อนะครับ กล้ามเนื้อถูกสร้างมาเพื่อเกร็งไม่ได้สร้างมาเพื่อยืด เพราะฉะนั้นกล้ามเนื้อเลยมี stretch reflex เพื่อ ต่อต้านหรือป้องกันการถูกยืด เพราะว่าถ้าถูกยืดมากเกินไปกล้ามเนื้อจะบาดเจ็บและฉีกขาดได้ ถ้ากล้ามเนื้อฉีกขาดหรือได้รับอันตรายกล้ามเนื้อก็จะทำงานได้ไม่ดีเท่าที่ควรก็จะเกร็งไม่ได้ก็จะเคลื่อนไหวข้อต่อไม่ได้ ก็เลยมี reflex ตัวนี้เข้ามานะครับผมพอมันมี reflex ตัวนี้เข้ามาทำให้การเหยียดยืดกล้ามเนื้อเป็นเรื่องยากอ่ะแล้วทีนี้เราจะยืดมันยังไงดีล่ะถ้าเราอยากจะยืดมันเนี่ยเรา นั่งทำงานทั้งวัน เราขับรถทั้งวัน เราใช้มือถือเราใช้คอมเราอยู่ใน อิริยาบถที่ทำให้ร่างกายมันตึงอยู่ทั้งวัน แล้วเราอยากจะมายืดบ้าง เราจะมาเข้าคลาสโยคะ เราอยากจะยืดบ้าง เราจะทำยังไงติดติดตัว reflex ตัวนี้นะครับ ก็เลยยืดไม่ได้อีกอ่ะก็พอจะมีวิธีนะครับผมที่จะก้าวข้ามตัว stretch reflex ตัวนี้ให้ได้นะครับผม อย่างเช่น สมมุติว่า eye blink reflex เวลาปุ๊บปัดผ่านใบหน้า ปัดผ่านตา มันจะกระพริบตาถูกไหมนะครับ แต่ถ้าเราปัด ช้าๆ และเรามีสติจดจ่อว่าเราจะไม่กระพริบตา เราก็จะ สามารถต้าน eye blink reflex หรือ reflex การกระพริบตาได้นะครับ เพราะฉะนั้นการเหยียดยืดก็เหมือนกันนะครับ ถ้าเราต้องการจะก้าวข้าม stretch uh, stretch reflex ให้ได้นะครับ สมมุติว่าเราจะยืดท่า head to knee pose นะครับ เหยียดยืด hamstring สิ่งแรกที่ต้องทำคือทำช้าๆอ่าถ้าเราทำเร็ว นะครับ stretch stretch reflex จะทำงานทันทีเพื่อต้านการถูกยืดนะครับแต่ถ้าเราทำช้าๆนะครับคล้ายๆกับ ที่มีมือผ่านมาช้าๆอ่าเราจะลดผลกระทบจากตัว stretch reflex ได้นะครับนี่คืออย่างที่หนึ่งทำช้าๆอย่างที่สองมีสติจดจ่ออยู่ที่กล้ามเนื้อที่กำลังจะยืดคือ hamstring ของเรานะครับผมเช่นเดียวกันเหมือนเราปัดผ่านถ้าเราจดจ่อว่ามือกำลังจะมาหรือมีอะไรกำลังจะเข้ามาและเราจะไม่กระพริบตา เราก็จะห้ามไม่ให้ reflex กระพริบตาเกิดขึ้นได้อันนี้เหมือนกันนะครับถ้าเราจดจ่ออยู่ที่กล้ามเนื้อว่าเรากำลังจะยืด hamstring อยู่นะครับไม่ได้ไปคิดเรื่องอื่นไม่ได้ไปสนใจอะไรอย่างอื่นนะครับจดจ่ออยู่ที่ ร่างกายส่วนที่เรากำลังจะยืดยืดเราก็จะสามารถก้าวข้าม stretch reflex ลดผลกระทบของมันได้นะครับอันนี้อย่างที่สองอย่างที่สามคือทำตอนหายใจออก นะครับงั้นมีสามอย่างเนาะ ทำช้าๆสอง มีสติจดจ่ออยู่ที่กล้ามเนื้อที่กำลังจะยืดและสามทำตอนหายใจออกนะครับเพราะฉะนั้นเราถึงจะสามารถเหยียดยืดโดยที่ลดผลกระทบของ stretch reflex ไม่ให้เกิดขึ้นหรือให้เกิดขึ้นน้อยที่สุดได้ก็จะสามารถเหยียดยืดกล้ามเนื้อนั้นได้นะครับผมอันนี้คือวิธีการ โดยทั่วๆไปโดยคร่าวๆที่จะทำให้เราสามารถก้าวข้าม stretch reflex การทำงานของผลกระทบของ stretch stretch reflex ไปได้ครับผม Stretch reflex มันก็เป็นธรรมชาติของร่างกายของเรานะครับผมมันก็เป็นสิ่งหนึ่งที่ป้องกันอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากกับกล้ามเนื้อของเราไม่ให้ฉีกขาดนะครับแต่ในทางตรงกันข้ามมันก็กลายเป็นอุปสรรคในการเหยียดยืดกล้ามเนื้อไปด้วยในตัวนะครับถ้าเรามีความเข้าใจตรงนี้เนี่ยเราสามารถค่อยๆเอามาปรับมาประยุกต์ใช้เอาความรู้ตรงนี้มาปรับใช้กับการเหยียดยืดกล้ามเนื้อรวมถึงการฝึกโยคะอาสนะต่างๆได้ก็จะทำให้เราสามารถเหยียดยืดกล้ามเนื้อได้ดียิ่งขึ้นเข้าถึงได้มากยิ่งขึ้นแล้วก็เข้าถึงในระดับที่การเหยียดยืดในระดับที่ลึกได้มากยิ่งขึ้นได้ด้วยนะครับผมอ่ะทีนี้เนี่ยเดี๋ยวตอนต่อไปจะมีเทคนิคการเหยียดยืดที่นำมาฝากกันต่ออีกนะครับผมเพราะอย่าพลาดเลยคลิปต่อไปต้องดูให้ได้เลยนะครับผมมีเทคนิคที่จะทำให้เราสามารถเหยียดยืดได้โดยที่ไม่สูญเสียกำลังความแข็งแรงของกล้ามเนื้อได้ทั้ง stretch ได้ทั้ง strength ด้วยแน่นอนนะครับผมอย่าลืมติดตามกันนะครับ